สาธุ
กราบ
สวัสดีครับผม
กราบ
ยินดีต้อนรับสู่ไทญ้อ studio นะครับผม วันนี้หลวงตาบุญชื่นนะ
โย โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
รับกิจนิมนต์นะครับบ้านโยมนะครับ ที่อยู่บ้านเสาเหลาเนี่ยแหละครับผมตอนนี้
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด
ร่วมทำวัดเย็นกับหลวงตา บุญชื่นนะครับ
เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาที่รถให้
พระธรรมเป็นธรรมอัน สามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเกตถาคตังเทวมนุสสปุสิตังสังฆังนามัสสามสุวัติโหตุ กรณียมัตตกุสเลนะยันตัง สันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุสุจะสุโสจะสุวโจจะสมุโตอนาติมานิสันตุสกโกจะสุภโลจะอัปปะเทโจจะสันลังกโมติสันตินทริโยจะวิปโกจะอัปปะคัมโกปุเรสุอนันุกิโตนะจักขุทังสมาจะเลเกจิเยนะวินโยปะเลอุปวัตโยสุขิโนวาเทมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะภูตาติตาสาวาทาวลาวาอนวเสสาทีกาวาเยมหันตาวามัสสิมารัสสกะอนุปตุลาเทตาวาเยจะอธิหาเยจะตุเลวสันติอวิตุเลพุตาวะสัมป
เก้าอี้ข้อร้อย <laughs> ครับ วัดเย็นนะครับ เป็นไง สาธุบุญด้วยนะครับ สาธุบุญด้วย ได้บุญนะครับวันนี้ ต่อไปหลวงตาก็จะเทศนาสั่งสอนญาติโยมนะครับ ผมที่มานะครับ ฮะเฮ็ดแต่ ที่ป่าเอิญ เออ จาก
เจ้าเราไปส่งเรา
เจ้าเจ้าไปรับ
กลม
เจ้าไปรับ เจ้าก็ไปส่งบัว
เราไม่ยากนะแต่เรา
มันก็ มัน
เราว่ากลมมันได้กลมเราว่าคือรถสูงไป
เออ
เราเจ็บแอวขนาด
โอ้อาอาซะก็จะไปส่งสันบ่ยากสันข้อยจั่งไปบอกพัน
ไม่ส่วน
เออก็บ่เทื่อยากดอกครับ
เป็นทหารเป็นนักรบรบอยู่ที่ประเทศลาว ถ้าเราตาย โอ้ย สมศักดิ์ศรีกับนักรบกองทัพไทย มาบวชเป็นหลวงตาก็ไม่มาเป็นนักรบกองทัพธรรมรบกับกิเลส มันตายซะข้างถนนยิ่ง เด่นขึ้นอีก แต่ว่าชาติหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร ก็ได้บุญได้กุศลเอามาแจกญาติแจกโยมเล็กๆน้อยๆตั้งใจรับพรเด้อขอบคุณมากสำหรับทางบางคนก็ได้
หลวงตา อ๋อ อีป้าเพิ่นไปนอน กลับพู้นเหรอ อ๋อ เก็บแล้ว ตอนนี้ก็ส่งหลวงตา เข้า ที่พักสงฆ์ของหลวงตาเรียบร้อยนะครับผม เป็นอันว่าเสร็จภารกิจวันนี้ครับ ก็จะกลับบ้านแล้ว ครับพรุ่งนี้มีภารกิจ ตอนตีห้าครับ รับหลวงตาไป บิณฑบาตช่วงเช้านะครับ ก็จะเริ่มรับบิณฑบาตประมาณ ตีห้าครึ่งนะครับ หลวงตาท่านบอกว่าให้มาตีห้า นะครับ ก็ตามนั้นครับผม โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ แค่นี้ก่อนนะครับ ฝาก ญาติธรรม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ถอยออกก่อนพี่น้อง มืดมืดทางก็ได้ มันสิตกคู่ข้างหน้าซะบ่บัดนี้ โอ้ย สายตาก็ได้ ครับ โอเคครับ กลับแล้วครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม คณะแม่ครัว คณะแม่ครัว เป็นที่ระลึกครับผม ดูดูดูหาอาจารย์ ไปลง YouTube ก่อน นั่นน่ะสามสาว เจ้าก็ไปบ้อนมันแจงดิ ถ้าเอ
เอาแม่ฝากแม่ฝากไก่แล้วเพื่อน
ก็ออกมานั่งอยู่พี่เดบ้อนมันแจงพี่เดไปอยู่บ้อนมืดมันก็บ่เห็นแหละ
ได้วิว
โอ้ย
ก็จะได้มีทงหนา
นอนไอ้ยา พัตเตอร์ย้ายไปสุพรรณแล้วนะไอ้ยานะ พัตเตอร์ไม่อยู่แล้วนะ
อ้าวพัตเตอร์จะไปไหนแล้ว
พัตเตอร์ย้ายไปสุพรรณแล้ว ขึ้นเครื่องพรุ่ง ขึ้นเครื่องพรุ่งนี้ <laughs> บ้าน ทำบุญเนื่องในโอกาสอะไรครับผม
โอกาสจะนอกยัง
เออเป็นเป็นเพราะอะไรทำบุญ ครับเสริมบุญบารมีบอกครับ หรือว่าจังไหนหรือว่ามี
ค้าขายกำลังรวย
เออ
เออครอบครัวอยู่ดีมีแห้ง
อ๋อครับผม
ในเรื่องโอกาสล่วงตามมา
อืม
ก็เทินมีล่วงตามมานะก็เลยโอกาสดีก็เลย
อืมก็เลยเชิญมาเนาะครับ
มาทำบุญ
อืม
ที่บ้านสินะ
อืม
ได้แล้วที่บอลไล
สาธุสาธุ ได้บุญนำเด้อ ได้บุญนำกันหลายๆเด้อ สาธุบุญนำเด้อผู้มาใส่บาตรสาธุนำเด้อสาธุ ได้บุญหลายๆเนาะแม่เนาะได้บุญหลายๆเนาะ ใหม่ขึ้น ใหม่อยู่เถียงแล้วบ่แม่เนาะ ยังไม่ได้เปิด แซ่บอ่ะคุณเพื่อน โอ้กินโลดเจริญเจริญอาหาร ตอนยังรับรู้อยู่รถจัดการโลด อย่าถือพันเคาะ
จน ไม่ได้เอามานอนน้ำ ก็เลยหายไปเลย เออ แปลกเนาะ
พี่สั่ง
วาย วายปิดตุ่มแล้ววะ มันเป็นไอ้นั่นน่ะค่อยค่อยว่ามัน เอ่อน้ำกรดเลยเนาะ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ ไทญ้อ studio ด้วยนะครับผม อยากได้หมื่น sub ครับผม อยากได้หมื่น sub ตั้งไว้หมื่น sub ก่อน ขอบคุณครับ อันเป็กแต่เช้าอ่ะ แก้ว เอาแกะแกะแกะ แกะแกะ ครับครับ ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับ
แซ่บๆครับ เมื่อละถ้วยหนึ่งละพอละ
เจ้าภาพด้วยนะครับผมเดี๋ยวฝากคุณแม่เจ้าภาพนะครับคุณแม่ ทองมีนะครับผมเป็นคนปิดคลิปให้ละกันนะครับในวันนี้ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ที่มากินมาทานร่วมกันนะครับผม
ที่มาทำบุญร่วมกันนั้น
ครับผม
ได้บุญเท่ากัน
สาธุน้ำกันครับ สาธุกับแม่เจ้าภาพครับผม ขอบคุณครับผม